ก็ที่รู้จักพี่พลคือผมดูจาก YouTube ครับผมหลักๆเลยผมตอนนั้นผมกำลังศึกษาเรื่อง Forex ด้วย แล้วก็ พอดีว่าตาม ตามสัญญาณหลายคนอยู่ แล้วแล้วผมก็ไม่รู้ว่า เฮ้ยเขา โอเคเขาแม่นหรือเปล่าอะไรนี้แต่ผมก็พยายามที่ศึกษาตัวเองก่อนผมไม่อยากจะพึ่งคนอื่นด้วย อีกใจหนึ่ง แล้วก็ พอดีเห็นคลิปที่พลโผล่ขึ้นมาผมก็เลยลองดูเอ๊ะ เกี่ยวกับพอร์ต fund ครับผม แนะนำพอร์ต fund ต่างๆผมก็เข้าไปดูเออ อาจารย์เขาพูดดีเนาะคนนี้ ทุกอย่างที่เขาพูดรู้สึกว่าเป็นความจริง ใช่ครับผมแล้วก็ เลยเรียนรู้ตามคลิปมาเรื่อยๆโดยที่แบบว่า ตอนนั้นคือไม่เทรดเลยครับผมผมคือ เคยพอร์ตแตกมาแล้วรอบหนึ่งสองรอบมั้ง พอร์ตแตกมาสองรอบผมก็เพราะว่าตามตามสัญญาณของอาจารย์คนอื่น ใช่ครับผมแล้วก็เรียนรู้เรียนรู้ไปเรียนรู้ไปแล้วก็สุดท้ายก็เห็นว่า อยากจะเรียนกับอาจารย์คนนี้จริง เลย สนใจลงคอร์สเลยครับ ครับผมประมาณนี้ ก็แกะครับผมคือตอนแรกอะครับผมไม่รู้ว่าอาจารย์มีเพจ ผมก็เลยแบบว่า มานั่งหาเอออาจารย์นี้มีเพจหรือเปล่านะพอเจอเพจของอาจารย์ปั๊บผมก็ ผมก็เข้ามาดูเอ้าเขามีการลงหน้าเทรดต่างๆด้วยผมก็เลยนั่งลองแกะดูครับผมตอนแรกก็แกะไปแกะไป แกะจนแบบว่า ไม่ไหวอะ ผมว่าอยากได้แบบว่า ความรู้จริงๆจากอาจารย์จริงๆครับผมก็เลย ลงสมัครคอร์สมา ก็อะไรที่ทำให้ผม ตัดสินใจลงคอร์สเรียนกับอาจารย์เหรอครับตอนแรกคือผมเล่าผมเล่าก่อนเลยนะว่าผมอะไม่เคยลงคอร์สเรียนกับอาจารย์คนไหนเลย ผมอะ อยากจะลงคอร์สเรียนกับกับใครสักคนเพราะว่าผมเห็นว่าเอออาชีพเนี่ย การเทรดเนี่ย ถ้าเราเทรดคนเดียวถ้าเราทำทำศึกษาคนเดียว มันจะใช้เวลานานมาก ในการศึกษาแต่ละจุดแต่ละจุดว่าเอ้ยมันมีหลายวิชามีหลายท่าอะไรต่างๆแล้วสุดท้ายผมก็ ตัดสินใจลงเรียนดีกว่าผมหาอาจารย์สักคนหนึ่งอ่าแล้วมาเจออาจารย์พลผมก็เลยมาลงเรียนกับอาจารย์พล ใช่ครับผมคอร์สคอร์สของแต่ละคนนี่แบบราคาแพงๆทั้งนั้นแต่ผมก็คิดว่า อืม มันมันแพงจริงอะแต่ละคนที่เขาเปิดคอร์สเรียนมา ผมไม่กล้าที่จะไปลงคอร์สต่างๆของเขา เพราะว่าผมผมจะติดตามสัญญาณของเขาไปก่อนตอนแรกผมก็เห็นว่าเอ้ยอืมตอนแรกเขาเข้าแม่นอยู่ แต่มันคือเป็นการพึ่งเขามากเกินไปครับผมผมไม่ชอบพึ่งคนอื่น ผมก็เลยบอกว่า เจออาจารย์พลเข้ามา เห็นไหมเห็นคอร์สอาจารย์พลแล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูงอยู่สำหรับผมนะ ผม แต่สุดท้ายผมก็ ขอเรียนกับอาจารย์คนเนี้ยคนเดียวพอละ สุดท้ายก็ได้ลงมาเรียนคอร์สอาจารย์พลครับ แต่ก่อนผม <coughs> เทรด สไตล์การเทรดของผมเป็น Elliott Wave ครับผมใช่เป็น Elliott Wave แต่มันศึกษาค่อนข้างเยอะผมไปซื้อหนังสือมาต่างๆเพื่อมาศึกษา นั่งอ่านนั่งอ่านก็ มันเหมือนเป็นการคาดเดาคลื่นนะครับผมว่าไอ้คลื่นเนี่ยมันจะไปอยู่จุดนี้อะครับผมผมก็ มันเหมือนเป็นการคาดเดามากเกินไปแล้วมันเป็นการแบบ ใช้เวลานานเกินไปในการเทรด ใช่แล้วก็เรื่องพวก เอส เอ็ม ซี อะไรพวกนี้ผมไม่ผมไม่รู้เรื่องเลย ครับผมแล้วก็ หลักๆคือ Elliott Wave แต่มันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานมาก ในการที่จะรู้ว่าเนี่ยคลื่นเนี่ยเป็นคลื่นอะไร หรือว่าผมอาจจะศึกษาไม่ลึกพออะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยมาตัดสินใจเอ้ยเห็นอาจารย์พล ทำไมเก็บสั้นจัง บางทีห้านาทีสิบนาที ครึ่งชั่วโมงอ่ะถึง ที พี แล้ว เข้าปุ๊บ ขึ้นไปปั๊บไม่ไม่กี่นาทีถึงแล้วผมก็เฮ้ยอยากลองดูจัง สุดท้ายก็มาลงมาลองกับพี่พลดูครับ อ่า ตั้งแต่ที่มาฝึกกับพี่พลแล้วก็มาลงคอร์สเรียนกับพี่พลครับผมตอนแรกอ่ะคือยังเป็น win rate อยู่ที่ห้าสิบห้าสิบอยู่ เพราะว่าด้วยความว่า Elliott Wave เนาะที่มัน เราต้องนับคลื่นเอามันโอกาสที่ สำหรับผมนะครับโอกาสที่จะชนะมันก็อยู่ที่ห้าสิบห้าสิบ มันเหมือน bet อะครับผม เราไม่มั่นใจว่าเอ้ยไอ้ไม้เนี่ยเราลงไปเราจะชนะหรือเปล่า แต่พอหลังจาก หลังจากเรียนกับพี่พลนะครับผมพี่พลจะสอนเทคนิค ต่างๆว่าเอ้ยตอนเนี้ยเทรนเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงให้ดูหน้าโครงโครงสร้างของเทรนให้ได้ แล้วก็ พยายามเล่นไปตามเขาแต่ก่อนนี้ผมนี่บอกว่าเอ้ยถึง demand supply เดี๋ยวจุดเนี้ยต้องสวนแล้วแหละ <laughs> ผมไม่รู้จักคำว่าเทรนเลยเพราะว่าเน้นเน้นบอกว่าเอ้ยจุดเนี้ย รอแล้วรอแล้วตรงนี้แหละต้องต้องต้องปาใช่แล้วแหละเออผมก็ แต่พอมาเลยพี่พลพี่พลก็บอกว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้ ความรู้เนี่ยโอเคคุณรู้อะไม่ผิดแต่ว่าคุณต้องรู้ก่อนว่า คนส่วนมากเขาเล่นหน้าไหนกัน เออผมก็ เออว่ะจริงทำไมเราไม่เล่นตามคนส่วนมากนะเราไปเล่นตามคนส่วนน้อยทำไม ใช่ครับผมแล้วก็ตอนนี้ win rate ก็ขึ้นมา แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมเพราะว่าเราเล่นตามที่คนมีเงินเขาเล่นกัน ถูกต้องครับประมาณนี้ ระบบ coaching ของอาจารย์พลครับผมอ่าผมว่าผมยังไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาสอนกันยังไงเพราะว่าผมผมมาเรียนกับอาจารย์พลครั้งแรก แต่ผมว่าระบบของอาจารย์ดีมากครับผม เพราะว่าอ่ะแต่เช่นวิดีโอที่อาจารย์ส่งมาโอ้บอกเลยว่าดูดูไปเถอะ ผมให้เวลาเดือนสองเดือนอะ เพื่อทำความเข้าใจแบบเข้าใจให้สุดที่สุดอ่ะ เพราะว่าคุณไม่มีทางหรอกที่คุณจะแบบว่ามาศึกษาแป๊บเดียวเดือนสอง แค่ครึ่งเดือน สองเดือนอะไรเงี้ย คุณจะเทรดได้ไม่มีทางครับผมคนที่เทรดเป็นเขาจะอยู่เป็นปีสองปีเขาถึงเทรดเป็นใช่ไหมครับแต่ว่า อย่างของพี่พลนะครับผม คุณมาปั๊บคุณจะได้วีโอมาก่อนเลย เรียนมันเป็นตับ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 เลย วีโอแต่ละอย่างอะครับผม เป็นพื้นฐานพื้นฐานแล้วก็เป็นการสอนคนอื่นเป็นการ coaching ว่าเออแก้จุดเทรดต่างๆใช่ครับผมตอนแรกคุณอ่ะจะได้พื้นฐานมาเรียนก่อน ใช่ไหมครับผมแล้วก็ พอมาเรียนกับอาจารย์นะครับผมอันนี้คือจะเป็นเนื้อเนื้อเน้นๆเลยว่าความเข้าใจหน้าเทรดของคุณอ่ะคืออะไร ต่อให้คุณเรียนพื้นฐานจากที่อื่นมาปึ๊บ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 แต่ถ้าเขาให้แค่พื้นฐานมาเขาไม่ได้สอนคุณมาว่าเฮ้ยตอนตอนเนี้ยความเข้าใจของคุณอะตอนเนี้ยคุณคุณเข้าไปเพราะอะไร อะไรต่างๆที่คุณแบบว่า confluence ต่างๆครับผมที่คุณตัดสินใจจะเข้าไปอะคืออะไร อาจารย์เขาจะแก้ให้เป็นจุดๆเลยครับผมว่าโอเคจุดเนี้ยคุณเข้าคุณผิดนะ อ่าแล้วพอดูเฉลยปั๊บอ่ะเออผิดจริง เราเราควรจะคิดตามอาจารย์ดีกว่าครับผม อะไรประมาณนั้น ก่อนหน้าที่จะเรียนกับอาจารย์พลเหรอครับติดขัดไหม ก็ติดขัดเยอะครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า ผมอะไม่เข้าไปกับคนส่วนใหญ่ครับผมผมไปเข้ากับคนส่วนเล็กคือพวก demand supply อะไรพวกเนี้ย ผมพอขึ้นมา demand ปั๊บ โอ้ เตรียมตัวเข้าไปเลยตรงเนี้ยจุดเนี้ยต้องเข้าไปเลย สุดท้ายแหก มันทะลุไปเลยครับผมผมก็อ๋อเออ อันนี้คือเราไปเข้ากับฝั่งคนน้อยเพราะงั้นโอกาสชนะเราจะยากมาก ครับผม อ่าเนื้อหาที่พี่พลให้มาอย่างที่ผมพูดก่อนหน้านี้ก็คือ ทุกอ่า ช่วงแรกครับจะเป็นวิดีโอพื้นฐานต่างๆเลยว่าความเข้าใจ Forex คืออะไรค่าเงินมีอะไรบ้าง อ่า แล้วก็ข่าวมีอะไรบ้างที่ผลมีผลกระทบอะไรต่างๆครับผมแล้วก็ลองลองลงมาเรื่อยๆก็จะเป็นพวก อ่า trick ต่างๆพวก price action พวก อ่า โครงสร้างของหน้าเทรดอะไรต่างๆ แล้วก็ ที่เหลือลงลงมาส่วนมากจะเป็นการ อ่าแก้หน้าเทรดให้กับ นักเรียนครับผม มันเป็นสิ่งที่ดีที่ว่าถ้าเราเรียนนะครับผมแล้วเราไปดูหน้าเทรดของคนอื่นอะ บางทีความเข้าใจของเราอาจจะเข้าเอ่อเหมือนอาจจะเหมือนกับนักเรียนคนอื่น แล้วเราก็มาดูพี่พลว่าพี่พลมีการบอกอะไรบ้างว่าเอ้ยตรงนี้จุดเนี่ยคุณเข้าดีไหมจุดนี้คุณเข้าแม่นหรือยัง จุดนี้ถ้าคุณเข้าแล้วมันไปหรือเปล่า เขาจะบอกหมดครับผมแล้วก็ ถ้าคุณมีคำถามอะไรครับผมในใจอ่ะ ส่วนมากคลิปวิดีโอจะบอกหมดแล้ว คุณคุณไม่ได้แทบจะไม่ต้องไอ้นี่เลยแทบไม่จะไม่ต้องมา coaching กับอาจารย์พลเลยคือทุกอย่างอยู่ในคลิปหมดแล้วว่า เฮ้ย เรามีความคำถามเนี่ยพอมาดูอีกคลิปวิดีโอหนึ่งอ่ะ ตอบเฉยเลย รู้รู้ผลลัพธ์แล้วอ่ะก็เลยบอกว่าเฮ้ยเออจริงว่ะ แต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดครับการ coaching คือ เป็นการทำความเข้าใจหน้าเทรดของตัวเองกับอาจารย์ครับผม ทุกอย่างที่เราเข้าไปอาจารย์จะบอกเองว่าเฮ้ยเราเข้าถูกหรือไม่ถูก ความรู้ที่พี่พลให้มามันเหมาะสมที่จะสร้างรายได้กับอ่า เป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักไหม ใช่ครับผมถูกต้องครับผมว่ามันสามารถทำเป็นอาชีพหลักได้ ความรู้แค่นิดเดียวอ่ะอ่ะจริงๆนะเราอย่าไปเล่นท่ายากเยอะ เราควรจะเล่นท่ามันมีการเทรดแค่แค่แบบว่าง่ายๆแต่คุณได้ตังค์ คุณชอบไหมล่ะ ถ้าคุณชอบอันเนี้ยผมแนะนำเลยพี่พลง่ายๆแต่ได้ตังค์คุณไม่ต้องไปเทรดท่ายากไปทำนู่นทำนี่ เอ้ยถึงจุดนี้แล้วเอ้ยอาจารย์เขาบอกมาถึงจุดนี้แล้วคุณเข้าอะไรพวกนี้ มันยากไปครับผม พอเราเรียนรู้กับพี่พลแล้ว มันพอเราเห็นว่าเอ้ยโครงสร้างอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะ เราเตรียมตัวได้ในหน้านี้เลยเราเตรียมตัวเลยนะครับผมว่า พอมามาถึงจุดที่เราสนใจแล้ว เข้าเลยครับผมเรามั่นใจอยู่แล้วเพราะว่าเราฝึกมาแล้ว เพราะฉะนั้นอาชีพนี้ผมว่าทำตังค์ได้ครับผม เราอย่าไปเล่นท่ายากเยอะ แนะนำเล่นท่าง่ายๆง่ายๆแต่ได้ตังค์ อ่าตามจริงนะครับเรียนรู้กับวิดีโอกับพี่พลอ่ะแค่เนี้ยพอแล้วครับผมไม่ต้องมาเรียน coaching ก็ได้ เพราะว่าวิดีโอแค่นี้บอกทุกอย่างของคุณแล้วถ้าคุณตั้งใจมากพอ ฝึก ดีมากฝึกแบบฝึกทุกวันแบบว่าแบ่งเวลามาเยอะๆแล้วฝึกกับ บวกกับดู วิดีโอของพี่พลนะครับผมแค่นี้คุณก็เทรดได้ครับผมคุณสามารถพอร์ต อ่าผ่านพอร์ตฟันได้แบบ ง่ายๆเลยแค่ดูจากวิดีโอของพี่พล ใช่ครับผมประมาณนี้ อ่าความรู้สึกจากการที่เรียนกับพี่พล อ่าวันแรกเลย ก็ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นเพราะว่า แล้วก็ ง่วงนอนด้วยครับผมบอกเลยว่าง่วงนอนมาก สอนตีสี่โอ้โหแบบผมคิดว่าไม่เคยตื่นเช้าขนาดนี้เลย ผมแบบเอ้ยแต่ว่าเราเรียนเราลงสนใจคอร์สเรียนเราจะมาอาชีพนี้แหละ ก็ เลยตั้งใจครับพยายามว่าเออสิ่งที่เราตั้งใจทำมันจะส่งผลส่งผลในอนาคตหรือเปล่า เออเราพอเรียนพี่พลช่วงแรกๆปั๊บ อาจารย์ก็ดุนะ อาจารย์พลดุดุเหมือนกันนะ แบบว่าแต่ดุ เขาบอกว่า ยิ่งดุยิ่งดียิ่งดุยิ่งรักครับผม มันมันทำให้เราอะ ตั้งใจที่จะทำอะไรให้มันเสร็จอะครับผมแบบว่าอาจารย์เขา อ่า สอนอ่า ให้การบ้านมา เราก็ต้องตั้งใจไม่งั้นแบบว่าเฮ้ยอาจารย์จะดุหรือเปล่านะถ้าเราไม่ส่งการบ้าน ก็เลยตั้งใจทำการบ้านมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนแบบว่าเฮ้ยมีมีการบ้านส่งก็พอแล้ว <laughs> แต่ไปไปมาๆก็ ทำไปทำจนติดอะครับเป็นเป็นแบบ คือหมดวีคปั๊บ อ่านั่งทำการบ้านแหละ อะไรประมาณนี้ครับผม สำหรับคำที่ว่าเข้าได้คมเข้าได้เร็ว ตอบสั้นผมว่าอันเนี้ยทำได้จริงครับผม เพราะว่า สิ่งที่ผมเห็นมาครับผม อาจารย์จะบอกทริค อาจารย์จะไม่บอกทริคอะไรเยอะขนาดนั้นครับผมแต่ว่า เขาจะบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยถ้าคุณเข้าอ่ะ มีโอกาสที่จะไป ถ้าตรงเนี้ยคุณเข้าอ่ะคุณต้อง รอนะ อะไรประมาณนี้แต่ ตอนที่ผมไปดูของคนอื่นครับผม มันค่อนข้างที่จะเข้าแล้วปั๊บ เราต้องต้องรอรอประมาณเป็นวันครึ่งครึ่งวันอะไรประมาณนี้บางทีเป็น swing trade แบบว่า รอไปวันสองวันเดี๋ยวมันก็กลับมา แต่ว่าเราอะรอไม่ได้ครับผม เรารอไม่ได้จริงๆเพราะว่าเราต้องการเงินในตอนนั้นเราก็เลยต้องต้องหาวิธีอะไรก็ก็แล้วแต่ที่เราสามารถทำได้คือเข้าเร็ว เข้าคม เข้าเร็วพุ่งแบบ stop สั้นมาก ครับผมแล้วก็อย่างที่ผมว่า อาจารย์คนอื่นผมเท่าเท่าที่ผมไปดูของ พวก coaching คนอื่นนะครับผมส่วนมากครับพวกนี้เขาจะมีทุน ในความคิดผมนะเขาจะมีทุน เขาจะรู้ว่า ว่าหน้าเทรดตอนเนี้ย มันจะขึ้นหรือไม่ขึ้น แต่เขาไม่รู้ว่าควรจะเอ่อเขาเขาไม่ได้บอกถึงขนาดว่า stop ขนาดไหน แต่เขามีเขาเขาก็จะพูดว่า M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  ตลอด แต่สำหรับผมว่าเพราะว่าเขามีเงินเยอะเขาสามารถลงหลอตได้ ในจำนวนน้อยที่เขาสามารถทน ใช่ครับผมแล้วผมก็เห็นว่าเฮ้ยมันมันไม่โอเคตรงที่ว่าเขาจะเข้าทุกจุดเลยเข้าเข้าทุกจุดทุกจุดทุกจุดจนกว่ามันจะขึ้นมาแล้วแล้วเขาก็จะบอกว่าอ่ะนี่ไง อันเนี้ยตามที่อาจารย์บอกนี่ไงมันขึ้นมาแล้วได้ ได้แล้วใน ที พี เรียบร้อยแล้วเห็นไหมตามอาจารย์ ยังไงก็ได้อยู่แล้ว อ่ะ ผมก็เห็นอ้าวแล้วไอ้พวกพอร์ตแตกอะทำไงอะไรเงี้ย <laughs> ไอ้พวกที่ทุนน้อยอะ ใช่สิว่า ว่าคุณเนี่ยทุนเยอะ คุณก็เลยสามารถแบ่งแบ่งปิดได้แบ่งแบ่งได้เรื่อย แต่เราทุนน้อยเราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ อะไรประมาณนี้ครับ จังหวะการเทรดของผมอะครับผม มีการเปลี่ยนแปลงบ้างครับผม เป็นการเอ่อเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบว่าใช้คำว่ารอมากกว่าที่จะเทรด ทุกอย่างคือการรอหมดเลยตามที่อาจารย์คนสอนเลยคือ เทรดเดอร์ที่ดีคือต้องเข้าใจคำว่ารอ ถ้าคุณรอเป็นแปลว่าคุณเทรดเป็น ไม่ใช่ว่าพอเปิดคอมปั๊บเห็น หมันไส้มันเคี้ยวจัง มันเคี้ยวต้องเข้าอ่ะวันนี้ต้องมีออเดอร์ใช้ออเดอร์ แต่ไม่ใช่ครับเดี๋ยวพี่พล ทุกอย่างคือเปิดคอมรอ จนกว่าจะมีหน้าเทรดของคุณถ้าไม่มีหน้าเทรดของคุณ ห้ามมือซนไปกด ผมก็เลยแบบเออตอนนี้ผมก็เน้นรอมากกว่าแล้วพอรอปั๊บ เราเห็นผลลัพธ์ที่ดีเพิ่มขึ้น ผมก็คิดว่าเฮ้ย เนี่ยแหละ คือหน้าเทรดของเรา ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยครับผม
โอเคครับ
เป็นไปทางที่ดี
ดีครับ
อ่าอาจารย์พลเหรอครับผม อ่าจะพูดไง เขาไม่จิตใจดีนะ ผมผมชอบที่อาจารย์เขาจริงใจจริงใจมากแค่แค่คุณเรียนใน YouTube อ่ะ คุณก็เห็นแล้วว่าอาจารย์ปล่อยของเยอะขนาดไหน อาจารย์จริงคุณเรียนแค่ใน YouTube อ่ะที่อาจารย์เขาสอนอ่ะฟรีๆเลย คุณไม่ต้องไปเรียนคนอื่นแล้วแค่คุณ ผมไม่อวยนะแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นความเป็นจริงที่แบบว่าเราต้องเจอ ประสบการณ์ของอาจารย์นะครับผม ค่อนข้างที่จะสูงมากครับถ้าเราเรียนกับ อาจารย์คนที่มีประสบการณ์สูงมาก แล้ว เหมือนเราได้สคริปต์เวลาไปอีกช่วงหนึ่งเลยเพราะว่าเขาอะ ค่อนข้างที่จะผ่านอะไรมาเยอะแล้ว เราแค่เรียนรู้จากเขาสิ่งที่เขาทำคุณทำ สิ่งที่เขาคิดว่าทำแล้วไม่ได้ทำแล้วไม่ดีเขาก็จะมาบอก อาจารย์ค่อนข้างที่จะแบบว่า ปล่อยของหมดแล้วก็ รู้สึกว่าเขา เขาสามารถเป็นแบบอย่างให้กับหน้าเทรดอ่ากับเทรดเดอร์หลายๆคนครับ แล้วก็ เอาจริงๆอ่ะก็ตอนเรียนค่อนข้างจะไม่ไม่ค่อนค่อนข้างที่จะดุนิดนึงแต่ว่าคือเราก็เข้าใจแหละว่าอาจารย์ดุเขาเพราะว่าอะไร แต่ว่าสุดท้ายอาจารย์เขาก็ตั้งใจที่จะสอนเราจริงๆ ทุกอย่างที่อาจารย์บอกคือความจริง ก็ อ่าอยากจะเชิญชวนให้คนที่ลังเลที่กำลังอ่า สนใจหาคนหาหาอาจารย์ที่จะสอนคุณ ให้เข้ามาเรียนกับอาจารย์พลครับผมเพราะว่า เอาจริงๆผมไม่เคยเรียนกับอาจารย์คนไหนเลยผมพูดได้เลยว่า แต่พอดีว่าผม อยู่อยู่ดีๆก็อยากจะมาเรียนกับอาจารย์พลเฉยเลย ผมก็ไม่รู้เพราะเพราะอะไร แต่ก็เท่าที่ ผมอะฟังฟังคลิปอาจารย์พลเยอะ เรื่องการสัมภาษณ์ของคนอื่นด้วย มันเหมือนเป็น จุดประกายให้เรา สนใจที่อยากอยากจะเรียน แต่ถ้าคุณยังลังเลอยู่ผมแนะนำให้คุณลองอ่าเรียน YouTube ฟรีจากอาจารย์พลก่อนก็ได้ เรียนเสร็จ คุณต้องไปฝึก ถ้าคุณไม่ฝึก ต่อให้คุณไปเรียนกับอาจารย์คนไหนก็แล้วแต่ มันก็ไม่ได้ผลครับผม เพราะฉะนั้นคุณได้ความรู้อะไรมาคุณลองไปฝึกดูก่อน พอคุณฝึกดูไปสักพักแล้วว่าคิดว่าเอ้ยอันเนี้ยมัน work เอ้ยอันเนี้ยมันไม่ work คุณก็ลองไปอีกหน้าเทรดหนึ่ง จนคิดว่าอาจารย์คนไหน ที่คุณกำลังดูอยู่อะครับผม อ่าเขาสอนหน้าเทรดที่ทำให้คุณ ลองฝึกแล้วมันแบบ win rate เยอะ คุณลองทักเขาไปดู อย่างผมอะครับผมผมดูของอาจารย์พล ผมพยายามเทรดแค่แบบว่า สิ่งที่อาจารย์พลสอน ลองไปเลยร้อยครั้งสองร้อยครั้งสามร้อยครั้ง แล้วคุณมาลองคำนวณ win rate ดูว่าโอกาสชนะเยอะไหม แต่ถ้าคุณคิดว่าโอเค โอกาสชนะเยอะกับการที่จะนั่งดูคลิปอ่าพี่พล คุณมา คุณมาลองเรียนกับคอร์สพี่พลดู แล้วโอกาสชนะจะเยอะมากกว่าเดิม แล้วคุณจะได้ mindset ดีๆจากอาจารย์ด้วย เรื่องอ่าการก๊อป ความรู้หรือว่าก๊อปหน้าเทรดของพี่พลไปอ่าไปสอนต่อนะครับไม่รู้ว่าเป็น ศิษย์เก่าหรือว่าคนอื่นก็แล้วแต่ แต่ต้องลองถามเขาดูว่าประสบการณ์เขากี่ปีครับ มาเปรียบเทียบกับอาจารย์พลที่ประสบการณ์ ยี่สิบ ปีอัพ คุณคิดว่าการที่ไปเรียนกับคนที่ประสบการณ์น้อยกับประสบการณ์เยอะอันไหนจะได้ความรู้มากกว่าผมให้คุณคิดแค่นี้